ครับวันนี้พบกับ Take Photo พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับเราอยู่ที่ช่วง อุโมงค์ทางลอดนะฮะ ที่จะไปทางวัดเสมียนนะครับซึ่งอยู่ริมทางรถไฟ อุโมงค์เนี่ยผม รีวิวมาหลายคลิปแล้วนะครับ ผ่านไปปีกว่าแล้วยังไม่ได้เปิดใช้นะครับทั้งๆที่อุโมงค์นี่ เสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว มาทุกทีเราจะเห็นขยะครับแต่ว่าวันนี้มีเจ้าหน้าที่ครับมาช่วย ขยับขยายดูแลเคลื่อนย้ายแล้วก็ทำความสะอาด อันนี้ขยะนะแต่ว่าไม่น่าจะมาเก็บน่าจะมาซ่อมดูแล
จะให้กูไปเสียตังค์มั้ยเนี่ย
เพราะว่ารถก็เป็นรถของการรถไฟประเทศไทยฮะติดโลโก้อยู่ข้าง
จะเอาตังค์เข้าธนาคารไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
อันนี้เจ้าที่ก็เปิดทางนะครับเพื่อจะเอารถน่าจะเอาลงไป ดูแลซ่อมบำรุงหรือว่าเก็บขยะในช่องทางที่ไม่ได้เปิดใช้นะครับ
ไม่ได้มั้งเพื่อน ลงกันไปหมดแล้วนะ
เปิดเปิดทางไม่เยอะฮะ
ไม่สายหน้ามาเยอะๆก่อน
อ่าตอนนี้เอารถเข้านะครับเปิด barrier แล้ว
มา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  ไม่ใช่เขารอไปกับเราอ่ะ ไปกับเรา คุณนึกว่าจะไปกับเรา ไปก็ต้องกลับรถออกมาใหม่ ต้องไปเก็บขยะข้างในนะฮะไม่เป็นของผมอ่ะ
สอบถามแล้วนะครับเจ้าที่ไปเก็บขยะในอุโมงค์ครับ เสร็จแล้วก็ยังมาปิดใช่ไหมฮะ
ใช่พี่
อ๋อเสร็จแล้วก็มาปิดเหมือนเดิมครับเก็บขยะดูแลเฉยๆแต่ยังไม่เปิดใช้ สำหรับวันนี้คลิปอุโมงค์นะครับอุโมงค์ทางลอดข้างทางรถไฟนี่แหละ จนป่านนี้ยังไม่เปิดใช้ มีรถมอเตอร์ไซค์ใช้บ้าง แค่นั้นแหละครับนอกนั้นไม่มี รู้ว่าขยะข้างหน้าเขาจะตามมาเก็บไหมนะเจ้าที่ขับรถเข้าไปข้างในอุโมงค์ แต่ว่าข้างนอกอุโมงค์เนี่ย ถือว่าย่ำแย่พอกัน <laughs> กับน่าจะเก็บกันหมดนะฮะนี่ barrier แหมสร้างแล้วติดอะไรไม่รู้ไม่เปิดให้ใช้สักที น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม แล้วก็มืดด้วยนะฮะไม่มีไฟอันนี้เราอยู่ภายในอุโมงค์นะครับ ขยะด้วยนะฮะ มีผู้ใช้ รถแค่มอเตอร์ไซค์นะครับที่จะเข้าไปได้ ส่วนรถยนต์นั้นอย่าได้ฝันนะครับ นี่คือขยะที่ต้นทางอุโมงค์ครับ เมื่อกี้ขับผ่านมาก็ ทั้งน้ำทั้งขยะน้ำท่วมนะฮะไฟก็มืด นี่คืออุโมงค์ที่สร้างเสร็จแล้วแต่ไม่เปิดใช้ อันนี้ เป็นของการรถไฟนะฮะมาทำความสะอาด สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ